สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จังหวัดระยองนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพบกับน้องนิวนะคะ มาฝึกกิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมนี้เพื่อฝึกให้น้องได้ นิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้น้องมีสมาธินะคะ อุปกรณ์เนี่ยของเราก็จะมี ลูกบอลนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นทรงนี้นะคะ แล้วก็ลูกบอลตัวเล็ก ตัวนี้นะคะ เราก็จะมีหลากสีเพื่อให้น้องน้องได้เรียนรู้เรื่องของสีด้วยนะคะ แล้วก็ ทำทั้งหมดเนี่ยเราจะทำทั้งหมดสิบลูก ค่ะ ทักษะนี้เนี่ยก็จะมีความจำเป็นสำหรับเด็กที่ มีอาการไม่นิ่งนะคะ อย่างเช่นที่เด็กที่กระโดดสามารถฝึกเด็กได้ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะ นะคะ น้องนิว น้องนิว น้องนิวยืนตรงนี้นะครับ ลูกบอลนะคะ เราก็จะเอาไว้ตรงกลาง สีอะสีอะไรลูก สีอะไรครับ สีชมพูอ่ะใส่ครับ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากจะฝึกลูกเพื่อให้ลูกเนี่ยมีอารมณ์ที่นิ่งนะคะ มีสมาธิก็สามารถที่จะฝึกได้ทุกวันนะคะ ถ้าทางบ้านผู้ปกครองไม่มีเบาะแบบนี้ก็สามารถทำบนที่นอนก็ได้นะคะ แล้วก็ฝึกได้ฝึกลูกได้ทุกวันค่ะ ค่ะ เทคนิคของกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะฝึกของเรื่องกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ การเคลื่อนไหวของเด็ก แล้วก็ฝึกทั้งสมาธิ แล้วก็ได้ทั้งการมองเห็นค่ะ ก็ต้องขอฝากไว้กับทางผู้ชมทางบ้านนะคะ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกของเราจะอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ อยู่ตำบลมาบข่า ท่านใดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ